もしもし。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wimol ยิ้มย่อ Channel นะคะ วันนี้ Wimol จะพามาชมบ้านน้องชายค่ะ ครั้งที่แล้วที่ยังไม่เสร็จค่ะ ครั้งนี้ปูกระเบื้องแล้วสีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยว Wimol จะพาไปชมก่อนอื่นมาชมรอบๆบ้านเขาก่อนนะคะ บ้านน้องชายเป็นอู่ซ่อมมอเตอร์นะคะ รับมอเตอร์ทุกชนิดค่ะ แล้วก็ทำเครื่องเสียงนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าเขานะคะ คือว่า คือปลวกเขาไปรับประทานค่ะ มาปลูกเอ่อปลูกใหม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือปลูกชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวเขารื้อหลังนี้แล้วก็ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆบ้านเขานะคะ เขาปลูกเอ่อผักไว้เยอะนะคะ ดูสิคะนี่มีมะนาวด้วยค่ะ เดี๋ยว Wimol จะแอบไปเอาตำน้ำพริกกินดีกว่า ดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านใหม่เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปูกระเบื้องสีน้ำตาล อันนี้เขาเรียกสีน้ำตาลไหมคะเนี่ย พื้นสวยมากๆเลยค่ะ Wimol ยังแอบมานั่งเล่นเลย นี่ค่ะ นี่อันนี้ประตูค่ะ ประตูไม้สวยเหมือนกัน เดี๋ยวเดินไปดูในครัวนะคะ กับห้องน้ำห้องน้ำดูสิคะกระเบื้องสีสัน เป็นขนมชั้นสวยงามมากเลยค่ะ พื้นอีก พื้นก็ลายสวยค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จนะคะ แค่ปูกระเบื้องไว้ก่อน อันนี้ห้องครัวนะคะ ห้องครัวกว้างขวางมากเลย ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันค่ะ ปูกระเบื้อง สีเหมือนกันกับข้างนอก เดี๋ยวน้องชายจะติดประตูตรงนี้นะคะ ตรงข้างห้องน้ำฝ้าก็ทาสีรองพื้นแล้ว ทาสีรองพื้นหมดทั้งบ้านค่ะ สีจริงยังไม่ได้ทา พ่อใหญ่เป็นคนทาค่ะ ไปเดินชมรอบๆบ้านก่อนบ้านใหม่ก่อนนะคะ ปลูกไอ้นี่ด้วยค่ะ อะไรนะมะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้หลังบ้านนะคะ หลังบ้านของเขาก็ปลูกมะม่วง ปลูกปลูกไว้เยอะค่ะ แล้วก็โดนโดนตัดทิ้งไปแล้ว เพราะว่าปลูกบ้านใหม่ นี่บ่อมีปลาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยว Wimol จะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มารับชม